ไปตรงนี้
ครับสวัสดีครับนะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับคือการร่วมปลูกป่า
หันหน้าเข้าไป เดี๋ยวเราสักขอ2 นาที เด็กๆเร็วไปเอามือลองก้นสิครับไปเร็วเอาไปเขย่าทิ้งทำไม
นะครับ เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษานะครับโดยใช้วัฒนกรรมปลูกกล้า
เฮ้ยทำไมหนูไม่ตั้งอ่ะหนูจะนอนไปสิ
ในหยวกกล้วยนะครับ วันนี้เราก็จะพานักเรียนทั้งม.ต้นม.ปลาย
ไปเร็วเข้าแถวด้านหน้า ไปเลยเร็วเข้าเร็ววิจัยชุดยอดไป
นะครับมาปลูกป่ากันในโอกาสนี้นะครับซึ่งสำคัญที่สุดก็คือวันนี้เราได้
เด็กๆยืนเร็วยืน ไป ยืนด้านหลังเลย ด้านหน้าตรงนู้น
ทำความดีนะครับ ตอบแทนให้กับแผ่นดินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างนะครับตอนนี้
โอเค หนูเข้าไปอย่างนี้เด็กที่เหลือเร็ว
ผู้อำนวยการนะครับได้มาเป็นเกียรตินะครับในการปลูกป่าในครั้งนี้
รักษาดินรักษาความชุ่มชื้น ไม่ต้องกลัวเปิดเดี๋ยวเปิดแล้วล้างได้นะ ไป หนูไปคว่ำ เธอสองคนไปมาช่วยเอาน้ำไปเอาน้ำไป น้ำห้องครูไป ไปไม่ไกลหรอกนะครู พาไปเอาน้ำมาพาเข้าไปน้ำพาครูรู้ใช่ไหมช่วยหน่อย ครับครับ ค่อยๆปลูกแล้วก็ต้นนึงปลูก4-5 คนก็ได้
กี่ต้นทั้งหมดครับ
80ครับก็
เอาแบบ มีอะไรบ้างลงอะไรบ้าง
วันนี้ก็ได้ปลูกนะครับ เป็นต้นขนุนนะครับท่านให้เกียรติปลูกต้นขนุนให้กับ โรงเรียนนะครับ ต้นนี้ก็มีความหมายนะครับ ก็เป็นต้นที่หนุนนำนะครับ
อันนี้เราทดสอบเราใช้นวัตกรรมใหม่นะฮะท่านการใช้หยวกกล้วย
โรงเรียนนะครับ นะ
หญ้าอย่างน้อยจะทำให้ติดเร็วขึ้นนะเพราะดินเรามันแห้ง อันนี้นวัตกรรมนี้เด็กๆเนี่ยเด็กๆเจ้าของโครงการเขาร่วมทำผมก็เลยมาต่อ ยอดเขาเลย
ก็เดี๋ยว มันก็จะเน่ากลายเป็นปุ๋ยไปในตัวใช่ไหมเฮ้ย
ใช่ครับ แล้วดินพวกนี้มันดินมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไม่สมบูรณ์
อะไรมันแค่เริ่มต้นมันต้อง
ครับทีนี้เดี๋ยวเราตามมาดูนะวิธีการปลูก
พัฒนาไปเรื่อย ได้แสดงความสามารถได้คิดค้น
เหยื่อกล้วย นะครับต้นไม้ในเหยื่อกล้วยเดี๋ยวตามมาเลยครับ
เราพัฒนาไปเรื่อยนักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้คิดครั้งเดียวแล้วเขาทะลุเป็นร้อยครั้งใช่ไหมมันอยู่ที่ความมุ่งมั่น เนี่ยกระบวนการเรียนรู้ไงสำหรับไม่
ครับ ก็วิธีการปลูกนะครับ จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะฮะ
ได้นำเสนอไอ้รางวัลจะได้ไม่ได้มันแค่
มาดูเลยนะครับเป็นตัวอย่างให้ดู
ต
อันดับ้แรกก็คือ
องมองให้กว้าง อันนี้พวกเราเนี่ยท้อง่ายๆโอ้ยประกวดแล้วไม่ได้เลิกไม่ได้
เราจะเอากาบกล้วย นะครับเอากล้วยเนี่ย นะครับ ก็คือต้นกล้วยเนี่ยตัดออกมานะครับ
ได้ค้นพบได้ค้นคว้าได้นำเสนอคน
แล้วก็เอาแกนมันออก
ใช่ไหมให้คนอื่นต่อยอด
ต่อจากนั้น นะเราก็จะเอา
รางวัลมันก็
ต้นไม้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ในกาบของมัน นะครับในกาบกล้วย ใส่ไปในกาบกล้วย นะใส่ไปในกาบกล้วยอย่างนี้นะ เราเอาหนังยางรัด ทีนี้ อาจจะคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาต้นไม้ใส่ไปในกาบกล้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาบกล้วยเนี่ย มีน้ำอยู่ประมาณ 95% ดังนั้นต้นไม้เนี่ยเมื่ออยู่ไปในกาบกล้วยแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เจริญเติบโตขึ้นโดยที่ไม่ต้องรดน้ำนะครับนี่เป็นนวัตกรรมอีกอันนึงนะครับที่วันนี้ได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ นะฮะวันนี้ก็คงเป็นวันที่ เรียกว่าวันที่เป็นสิริมงคลนะครับกับนักเรียนแล้วก็โรงเรียนได้ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับนะฮะแล้วก็คราวหน้าก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกนะครับก็วันนี้นะครับผมมาสเตอร์ Panithi Intasiri และก็นักเรียนระดับม.ต้นม.ปลายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับในที่นี้ด้วยนะครับ สัมภาษณ์ นะ เชิญครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไรเอ่ย
สามารถแสงทวีครับ
เป็นไงครับมาปลูกต้นไม้ปลูกป่าวันนี้
สนุกดีครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างอยากจะบอกอะไรกับเพื่อน
ปลูกต้นไม้ครับดีจริงครับ
ๆเห็นไหมครับนะขอบคุณมากครับ ต้นที่ปลูกต้นอะไรครับลืมถาม
มะขามครับ
มะขามนี่ครับนะมะขามยังเห็นได้อยู่เลยนะครับอยู่ใน กาบกล้วยนะครับอยู่ในกาบกล้วยเป็นต้นมะขามนะครับเดินต่อมาเรื่อยๆครับ ขอตรงนี้หน่อย
ครับ
ใครแนะนำมา
เพื่อนครับ
โอ้โหดีมากเลยนะครับ
เพื่อนแนะนำเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนครับ
วันนี้ปลูกป่าแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
หน้าตาแจ่มใสขึ้นนะ
ที่เราเป็นคนไทย
อิ่มเอมใจครับ
อิ่มเอมใจอยู่ห้องไหนครับ
ห้อง5/6ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ตามครับสวัสดีครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ นั่งนิดนึง ต้นนี้ต้นอะไรครับ เป็นต้นขนุนเป็นไงครับวันนี้ได้ปลูกต้นขนุนรู้สึกเป็นไงบ้าง เคยปลูกมาก่อนไหม ไม่เคยปลูกมาก่อนนะครับครั้งแรกนะครับที่ปลูกนะครับเป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ให้กับในหลวงรู้สึกเป็นไง ภูมิใจนะครับขอชื่อหน่อยครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
สิทธินนท์ครับ
ชื่ออะไรครับ
บัลลังก์ครับ
บัลลังก์ครับโอ้ขอบคุณมากนักเรียนครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวกันธิกาวัฒนะรังสีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวชลาไซมอนค่ะ
ชื่ออะไรครับ
นางสาวเบญญา ชัยตระกูลค่ะ
ชื่อครับ
ชื่อนางสาวเฟื่องฟ้านารีรักษ์
ครับ ทีนี้ต้นไม้ที่ปลูกนั่งเลยครับ เป็นไงครับวันนี้ที่ได้มาปลูก ป่า 84 พรรษาให้กับในหลวงมีความรู้สึกไงครับขอคนนี้ก่อนครับ
รู้สึกดีใจค่ะ ไม่เคยปลูกมาก่อนได้ความรู้มากมายค่ะ รู้สึกตื้นตันใจ
ครับต่อเลยครับ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมปลูกต้นไม้เพื่อในหลวงค่ะ
ต่อเลยครับ
รู้สึกภูมิใจที่ได้มาช่วยกันรักษาธรรมชาติให้เหมือนเดิมค่ะ
ต่อเลยครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งที่มาร่วมปลูกต้นไม้เพราะว่าต่อไปเราก็จะได้มาดูว่าตอนเด็กเราปลูก ต้นนี้ไปเป็นยังไงบ้าง
ครับนะนักเรียนแต่ละคนนะครับมีทัศนคตินะครับต่อชาติต่อแผ่นดินที่โหไม่รู้จะพรรณนาได้ยังไงนะครับนี่คือการพูดมาจากใจไม่มีบทสคริปต์อันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนได้ปลูกลงไปนะครับมันเป็นความภูมิใจของแต่ละคนนะครับที่อธิบายโดยไม่มีสคริปต์นะครับพูดจากใจที่ได้ เสียเหงื่อนะครับเสียแรงกายแต่วันนี้เราได้กตัญญูต่อแผ่นดินครับขอบคุณมากครับ